Rebuild the Jade Chamber? That's a huge project.
The Jade Chamber belongs in the sky amongst the clouds.
When I first set foot in the Jade Chamber, I stood at the edge of the platform and looked down upon Liyue Harbor far below. However, it is not only out of consideration for myself that I have built the Jade Chamber anew at this time. I hope the Jade Chamber will always float in the skies above Liyue Harbor, bearing witness to the prosperity and peace of the human world.
Deep down inside, I wish I could slow down time. I feel very fortunate to be right here, enjoying the fireworks and enjoying the view of Liyue Harbor.
And step. Flags up. Observe.
The Divine Damsel of Devastation is your upcoming opera, right?
It's the story of a girl becoming a hero.
Perhaps the little girl was not as brave as the opera makes her out to be.
Transfiguration! Do your master's bidding!
ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Genshin Impact ทุกคนนะครับ วันนี้ผม DODOCO Fam จะมาสรุป patch อัปเดตของเกม Genshin Impact ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาหลังเวอร์ชัน สองจุดสี่ กันนะครับ มีอะไรใหม่ มีอะไรน่าสนใจ เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมมาไลฟ์ทุกวันช่วงเวลาดึกๆตั้งแต่เวลาประมาณ ห้าทุ่มถึงตีสี่ เพื่อนๆคนไหนยังไม่นอน ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก๊งของเราได้เลยครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวละครใหม่สาย support ธาตุน้ำแข็งที่ใช้อุปกรณ์ประเภทหอก ซึ่งจะถูกอัปเดตเข้ามาในเกมหลังเวอร์ชัน สองจุดสี่ อย่างเฉินเหอ เป็นตัวละครที่เข้ามาช่วยเพิ่มความเสียหายของการโจมตีธาตุน้ำแข็ง โดยการเพิ่มความเสียหายของเฉินเหอจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตี คือยิ่งทำให้เฉินเหอมีพลังโจมตีมากเท่าใด ยิ่งทำให้ตัวละครนี้สามารถเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำแข็งได้มากขึ้นเท่านั้น ด้วยการออกแบบที่สวยงาม ชุดเปิดเอวสุดร้อนแรงคงจะทำให้หลายๆคนคิดหนักอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับ ว่าจะตัดสินใจเปิดกาชาพาเฉินเหอเข้ามาใน ไอ ดี หรือไม่ ลองพิจารณาประกอบกับตัวละครที่จะ rerun ใน patch สองจุดสี่ กันได้เลยครับ สำหรับตัวละครสี่ดาวตัวใหม่ที่จะถูกอัปเดตเข้ามาใน patch สองจุดสี่ จะเป็นตัวละครธาตุหินอย่างยูจิน ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดังของท่าเรือหลีเย่ ที่ถนัดทางด้านการเขียนบทละคร การแสดง และยูจินยังเป็นตัวละครธาตุหินอีกตัวหนึ่งที่สร้างความเสียหายโดยคิดจากพลังป้องกันของตัวละคร นอกจากนี้ยังสามารถสร้างโล่ที่มีปริมาณการดูดซับความเสียหายโดยคิดจากพลังป้องกันของยูจิน นับเป็นอีกหนึ่งในตัวละครสี่ดาวที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับตู้ตัวละครที่จะ rerun ใน patch สองจุดสี่ นี้จะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงด้วยกัน ในครึ่งแรกจะเป็นตัวละครใช้หอกสาย ดี พี เอส ธาตุลมที่สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงอย่างเซียว เพียงแค่มีเซียว ซี ศูนย์ คุณก็สามารถที่จะทำ damage ได้อย่างรุนแรง รับรองว่าคุ้มค่าที่จะเปิดมาใช้งานแน่นอนครับ สำหรับในช่วงครึ่งหลังของ patch จะเป็นคิวของตัวละครที่หลายๆคนตั้งตารอกันมานานนะครับ อย่างตัวละคร ห้า ดาวอย่างกันยู ซึ่งเป็นตัวละครใช้ธนู เน้นการชาร์จยิงเพื่อทำ damage ธาตุน้ำแข็งที่รุนแรงมากๆ แถมยังมี skill ulti ที่สามารถสร้างพื้นที่น้ำแข็งเป็นวงกว้าง ตกลงมาทำ damage น้ำแข็งให้กับ monster และยังเพิ่มความเสียหายน้ำแข็งให้กับตัวละครที่อยู่ในพื้นที่ ulti ได้อีกด้วย มาพร้อมกับตัวละครเทพหินสาย support โล่อย่างจงลี่ ที่จะมาเสริมทัพให้ผู้เล่นสามารถผ่าน content ต่างๆของเกมได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น แถมยังมีโล่ที่สามารถลดต้านทานธาตุทุกอย่างได้ รวมทั้งสามารถลดต้านทานกายภาพของ monster ได้ ทำให้เราสามารถที่จะทำ damage ใส่ศัตรูได้อย่างรุนแรงมากขึ้น เห็นตัวละครแต่ละตัวที่จะมาใน patch นี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับอาวุธที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสี่ จะเป็นหอกสาย support ห้า ดาวอย่าง Calamity Quarrel ที่จะให้ base โจมตีตอนเลเวล เก้าสิบ สูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด หน่วย นับว่าเป็นอาวุธประเภทหอกที่ให้พลังโจมตีพื้นฐานสูงมากในปัจจุบันนะครับ นอกจากนี้ยังให้ออฟรองของอาวุธเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ถึง สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครสาย support ที่ต้องการพลังโจมตีที่สูงมากๆอย่างเฉินเหอแล้ว อาวุธนี้นับว่าเหมาะกับเฉินเหอมากๆเลยครับ แอบกระซิบนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาอาวุธ ห้า ดาว มีข่าวแว่วๆมาว่าตู้แรกจะเป็นอาวุธใหม่อย่างหอก Calamity Quarrel ที่เป็นหอกประจำตัวของเฉินเหอมาพร้อมกับดาบสาย sup อย่างดาบ Wolf Gravestone ใครที่กำลังมองหาดาบใหญ่ให้พ่อหนุ่มหัวแดงจากมอนสตาร์ก็ลองรอลุ้นประกาศอย่างเป็นทางการกับทางมิโฮโยอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับตู้อาวุธในครึ่งหลังมีข่าวแว่วๆมาว่าจะเป็นธนู ห้า ดาวสายชาร์จยิงอย่าง Amos Bow ซึ่งเป็นอาวุธที่เหมาะมากเลยกับตัวละครที่จะ rerun ในช่วงครึ่งหลังอย่างการหวี ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายน้ำแข็งได้อย่างรุนแรงมากๆ แต่อย่างไรก็ตามอาวุธที่มาพร้อมกับธนู Amos Bow ก็น่าจะเป็นเห็นข่าวแว่วๆมานะครับว่าน่าจะเป็นหอกของจงลี่เนาะซึ่งก็จะเป็นหอกที่ให้พลังโจมตี แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของโล่ ใครที่หลบไม่เก่งหรือเล่นจงลี่แล้วต้องการให้โล่หนาๆ ก็หอกนี้ก็อาจจะเป็นหอกหนึ่งที่สามารถกดมาใช้ได้นะครับ ยังไงก็ตอนนี้ยังเป็นข้อมูลหลุดอยู่ ยังไงก็รอประกาศจาก Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหัวข้อต่อมาจะเป็นเรื่องของ skin ใหม่ของตัวละครที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสี่ อย่างหนิงกวงกับเคอชิง คิดว่าน่าจะคล้ายๆกับรอบก่อนหน้านี้นะครับใน patch หนึ่งจุดหก ที่ skin ของตัวละครสี่ดาว จะแจกฟรีในช่วงกิจกรรม โดยจะต้องทำกิจกรรมเพื่อสะสมเหรียญแล้วนำเหรียญไปแลก skin ของหนิงกวง หลังจากหมดกิจกรรมคิดว่าน่าจะถูกนำไปขายในร้านค้าคล้ายๆกับ skin ของบาบาร่า ส่วน skin ของตัวละคร ห้า ดาวอย่างเคอร์ชิงจะถูกขายในร้านค้า โดยสามารถซื้อได้โดยใช้ Genesis Crystal นั่นหมายความว่าเป็น skin ที่จะซื้อได้เฉพาะสายเติมเท่านั้น ไม่สามารถเก็บ Primogem มาซื้อได้นะครับ ส่วนราคาน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ถ้าพ้น patch สองจุดสี่ ไปแล้วก็ยังสามารถซื้อได้อยู่ แต่ราคาจะถูกอัพขึ้นไปพอสมควรนะครับ ใครที่เป็น main เคอร์ชิงหรือ main หนิงกวงต้องไม่พลาด skin สอง skin นี้ที่จะเข้ามาใหม่เลยนะครับ อ่าสำหรับพื้นที่ใหม่ที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสี่ นะครับ ก็ถูกวางสภาพแวดล้อมไว้ให้มีลักษณะมืดครึ้มเวิ้งว้าง เนื่องจากไม่มีแสงแดดจากภายนอกส่องเข้ามาถึงในพื้นที่นี้เลย ในนี้จะมี monster ใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ประลองฝีมือกันอย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญยังมีข่าวลือมาว่าในพื้นที่บริเวณนี้จะมีหีบสมบัติซ่อนอยู่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หีบ และซีรีมากกว่า สามสิบห้า ตัว แค่เห็นก็ตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน หวังว่าโทรศัพท์เราจะไม่ระเบิดก่อนที่จะถึง patch ซูเมรุนะครับ ส่วนอีเวนท์ที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสี่ นั้นมีอะไรกันบ้าง เราลองไปดูกันเลยครับ กิจกรรมแรกที่จะเข้ามาใน patch สองจุดสี่ ก็จะเป็นกิจกรรมการทำดอกไม้ไฟ โดยจะให้เพื่อนๆทำดอกไม้ไฟ craft ดอกไม้ไฟ แล้วก็แลกกิจ อ่า แลกรางวัลในกิจกรรมนะครับ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมตามล่าสมบัติของ Jade Chamber นะครับ โดยจะให้เราขับเรือไปตามเกาะต่างๆ แล้วก็ทำการโจมตีพวกกองโจรต่างๆ รวมทั้งทำลายบอลลูนที่อยู่บริเวณรอบๆ ก่อนที่บอลลูนจะไปส่งเสบียงให้กับกองโจรจนเสร็จนะครับ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมการท้าทายบอสตัวใหม่เพื่อรับรางวัลในกิจกรรมจากอีเวนต์นั้นๆนะครับ แล้วก็มาถึงกิจกรรมที่หลายๆคนชื่นชอบนะครับ อย่างกิจกรรมซ่อนแอบ เป็นกิจกรรมที่จะพาเราไปเล่นซ่อนแอบในสถานที่ต่างๆของเกมนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้เคยเข้ามาในเกมนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้พลาดไม่ได้นะครับ สนุกแน่นอน กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมการพาทานุกิท่องโลก เขาจะให้เราพาน้องทานุกิเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ในระหว่างช่วงกิจกรรมก็จะมีภารกิจต่างๆให้เราทำเพื่อรับของรางวัลในกิจกรรมนะครับ ต่อมาจะเป็นกิจกรรมท้าทาย dungeon นะครับ โดยให้เราเนี่ยทำการเลือกตัวละครเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ โดยจะมี potion ต่างๆ เพื่อมอบ buff ต่างๆให้กับตัวละครของเรา โดยตัวละครที่ถูกใช้เข้าร่วมจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้ในชั้นถัดไปนะครับ อ่ะ เมื่อเราผ่านการท้าทายก็จะได้รับของรางวัลมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสมุดอัพเลเวลตัวละคร หินอัพอาวุธ หรือว่าสมุดอัพพรสวรรค์นะครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่มกิจกรรม Hangout ของตัวละครหนิงกวง แล้วก็ยูจิน ใครที่เป็น main หนิงกวงกับยูจินพลาดกิจกรรมนี้ไม่ได้เลยนะครับใน patch หน้านี้จะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน ตัวเกมก็จะมีการแจก Intertwined Fate จำนวน สิบ ลูก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ แต่น่าจะเป็นช่วงที่หมดกิจกรรมอธิษฐานตัวละครในช่วงแรกไปแล้ว สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่หวังว่าจะเอาไปสุ่มหาตัวละครอย่างเซียวหรือเฉินเหอ อาจจะต้องผิดหวังกันสักหน่อยนะครับ นอกจากนี้ยังมีการแจกตัวละครสี่ดาวที่เป็นตัวละครที่มาจากหลี่เย่ให้เพื่อนๆได้เลือกกันคนละหนึ่งตัวด้วยนะครับ ใครที่ยังมีกลุ่มดาวไม่ครบ หรือยังขาดตัว support โหดๆอย่างซิงชิวหรือเซียงหลิง หรืออยากได้ตัวละครสี่ดาวใหม่อย่างยูจิน แต่ไม่พร้อมที่จะเสี่ยงกับการเปิดตู้ตัวละคร เพราะต้องดอง Primogem ไปให้ตัวอวยที่อยู่ใน patch หน้าๆนะครับ ก็สามารถมาเลือกตัวละครสี่ดาวกันได้จากกิจกรรมนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการอัปเดตเกี่ยวกับ Quality of Life ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มฟังก์ชันการดูมอนสเตอร์ใน Abyss หรือว่าจะเป็นการเพิ่มเพลงเข้าไปในโหมดการน้ำชา เพิ่มฟังก์ชันปุ่มเลือกพื้นที่เพื่อให้เราสามารถวาร์ปไปยังเมืองที่เราต้องการได้ง่ายขึ้น อนอกจากนี้ก็ยังมีการอัปเดตเกี่ยวกับ Quality of Life ต่างๆในเกม ยังไงเพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่จะมีการอัปเดตใน patch สองจุดสี่ ให้เพื่อนๆฟัง ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใน stream ตั้งแต่ประมาณห้าทุ่มถึงตีสี่ทุกวันนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเข้ามารับชมกันแล้วก็มาคุยกันได้นะครับ ในช่วงเวลาดึกๆ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ